ครับผม pcx นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรก ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เลย ถอดกุญแจออก นี่นะ ไฟท้ายติด ไฟท้ายติดนะ ไฟเบรกก็ติด เป็นไปได้ยังไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดขั้วแบตนะ ถอดขั้วแบตแล้วก็เอาใส่นะ ถอดขั้วแบตออก ปุ๊บ ใส่ขั้วแบต กุญแจไม่ได้ใส่นะนี่ ใส่ขั้วแบตเข้าไป ปึ๊ก วิ่งครับ หน้าจอวิ่งเลย ยังไม่ได้ใส่กุญแจหน้าจอวิ่งแล้วครับ นี่คือ อาการของ รีเลย์เสียนะครับ เนี่ยไฟ ไฟเข็มก็ติดตลอดเวลาด้วย เราถอดกุญแจออกมาแล้วนะ แต่ว่า ไขกุญแจก็ สตาร์ทเครื่องได้ปกตินะ แต่ ไล่ตั้งนานนะครับ เป็นเพราะอะไร รีเลย์ครับ รีเลย์ตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้ครับ ไหม้ มีรอยไหม้นะ น่าจะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนรีเลย์ ตัวใหม่คือตัวนี้ จะเปลี่ยนรีเลย์ตัวใหม่เข้าไป สักครู่นะครับ อ่า เปลี่ยนรีเลย์ตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ มาดูไฟหน้าปัดกัน ไฟหน้าปัด ดับไปแล้ว ไฟท้ายก็ดับไปแล้ว ลองกำเบรกดู นี่ กำเบรกก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่กุญแจ ทีนี้เราลองไขกุญแจดู ปั๊บ ครับ นี่เหตุการณ์ปกติแล้ว ไฟท้ายติด กำเบรกได้ปกติ แล้วก็ปิดติดสวิตช์กุญแจ ปั๊บ ไฟเข็มก็ดับ ไฟท้ายก็ดับ โอเคครับผม